ข้อมูล Galaxy A36 ผ่านการรับรองบน FCC แล้วอาจเปิดตัวต้นปีนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือว่า Samsung Galaxy A Series ตัวกลางรุ่นใหม่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับล่าสุด Galaxy A36 ก็ได้ผ่านการรับรองจาก FCC แล้วครับ โดย Galaxy A36 ที่ปรากฏบน FCC ก็ยืนยันสเปคบางอย่างคือ การเชื่อมต่อที่รองรับ 5G Bluetooth NFC และ Wi-Fi และรองรับการชาร์จเร็วที่ 25 วัตต์ด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ FCC ก็ไปขัดแย้งข้อมูลกับการรับรองบน IECEE ที่ระบุว่าจะชาร์จเร็ว 45 วัตต์เหมือนกับ Galaxy A56 ถึงแม้ว่าทั้งสองที่จะรองรับต่างกัน ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะการทดสอบหัวชาร์จที่กำลังไฟต่างกันครับ โดยตัวเครื่องจริงก็น่าจะรองรับ 45 วัตต์ ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้คือจะใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 3 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกล้องหลัง 3 ตัว และมีหน้าจอแบบ AMOLED ครับ